ว่าคำลาก็ดวงพร นอนแซนดีครับว่าซั่น นอนเส้น โอ้ <laughs> นอนเส้น ดวงพรนอนเส้น <laughs> คือว่าจังสันเนาะบัดนี้ <laughs> ดวงพรนอนเซ็นดีจ้าเดี๋ยวจะดีครับว่าซั่นคุณเหมียวก็ให้หัวใจกอดกอด เบาคำลาเบาเบาเดียวย่าต๋อมตื่นว่าซั่น <laughs> โอ้นอนเส้นบ่ ไปเส้นหลานลุงคำลาบ่ โอ้ยก็ตื่นก็ตื่นตั้งแต่อันพี่นี่พี่นี่ผู้ละจวดอยู่เลย ผู้ลางคนก็มาไหลลงก็มีนอนเว้นว่าซั่นโอ้นอนเว้นค่อย อัน เพิ่นเว้าใส่ไม้เนาะมันลงไปเนาะค่อยก็แปลบ่เป็นเนาะบัดนี้เนาะ บ่มีเวลานอนเว้นเลยหั่นเด้คุณดวงพรว่าแม่นคุณดวงพรก็เวะหลายคือกัน เวียกหลายเนาะน้ำหน้าน้ำสวนหั่น อันนี้เวะค่อยเป็นเวะเอ็ดน้ำลูกน้ำหลานอันนี้ เอ็ดน้ำเฮือน เฟื่องฟ้าดีครับจากลุงคำล่าเด้อค่ะเด้อ ตื่นขึ้นมาครับอุ่นอัวกุกกว่าดอกจักมันเฮ็ดอีหยัง มันให้มีอยู่หั่นล่ะเวะ อยู่ซื่อๆบ่เป็นบ่ได้ดอก อยู่ซื่อๆมันก็บ่แล้วเป็น จั่งใดก็ได้กลับมาเฮ็ดคือเก่า ต้องหาคลิปอีกจ้าว่าซั่นแม่นเนาะ เพิ่นหาคลิปเก่งคุณดงพรสะอ่อนเพิ่นอยู่ คลิปเพิ่นก็ปัง คุณเหมียวก็กอดกอดบ่าวคำลาก็หัวเราะหน้าเขียวมาบัดนี้ เรื่องแหวนถามผม เกิบก็ขาดซุมื้อ ล่มปากแตกปากแตนเบิดแม้ว่าซั่น แม่นแล้วกะลุกกะล่นเนาะ กะลุกกะล่น ฟ้าวไปพี่สั่งคืออัน ให้ปะแตะแทะ <laughs> ปะแตะก็เอาลิปสติกไปทาเด้อ <laughs> ได้แค่สองคลิปสั้นวันนี้วันนั้นคือกันคือกันค่ะ ได้สองได้สามอันบ่แห้งไปลงซ้ำได้ลบทีมจอยนั่น เฟื่องฟ้าสวัสดีค่ะคนสวยว่าสันจากคุณเหมียว เฟื่องฟ้าก็ให้หัวใจกอดกอด ไปสิเอาประแจกับแจ้งมาเด้อจ้าเด้อ ไปมีแต่คนปลดกูมือนี่บ่มีไผอยากได้ประแจ เลยบ่กล้าใส่ โอ้สีเขียวก็มาบัดนี้ขอบคุณค่ะพี่นิพี่นิขอบคุณค่ะเบิ่งสิเอาให้พี่นินี่เพิ่นจักใดเนาะเดาก็รู้จักดอกว่าจักใดมีผู้นี้แล้วจักใดเนาะคนอื่นเขาคือบ่ว่าเดี๋ยวจัดให้เลยนะจ๊ะเอาไปบัดนี้เน็ตก็หมุนง่วงแล้วจ้าว่าซั่นคุณดวงพรหากาแฟกินก่อนจ้าว่าซั่นจ้าตามสบายค่ะตามสบายนะคะถามหาเอียงแต่คลิปบ่ติบ่ใส่ประแจจักเทื่อว่าซั่น <laughs> โอ้ยก็ใส่ให้ละดีเนาะใส่ให้ละดีใส่ให้ผู้อื่นก็ย้านเขาหายเนาะบ่กล้าใส่เด้อคันบ่บอกเขาบ่ใส่เด้ดวงพรก็เย่ๆว่าซั่นมีคมดีครับจากบ่าวคำล่านอนนะน้องเอฟสวัสดีครับย่าตอมสวัสดีน้องเอฟครับอันซุ่มที่ค้างอยู่นี่ค่อยบ่ได้ล้างประแจสองมื้อสามมื้อแม่นเป็นอาทิตย์หรอบ่บ่าวบ่าวอันนี้กันนิคมเด่นล่ะซะบ่าวบ่าวอันนี้กันนิคมเด้อเพิ่นว่าเพิ่นรายงานตัวเพิ่นเนาะเอฟดีครับจากลุงคำล่าด้วยค่ะสวัสดีครับพี่เหมียวจากน้องเอฟครับเอ้ยที่นั่งก่อนสวัสดีครับพี่เหมียวแต่ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าสิบเอ็ด love สิบเอ็ดไลค์